มีอส้มนี่กะนนใครให็นมือส้มมากะได้โทนนี้นึงนี่น่อยนึงจะหั่งว่า,าอันเท่าอันนี้นะสบายดีนะทุกคนเหมือนที่เขากะมาไ้นะมาหา,นะา,หาคนมเป็นต้นซอยเมเาวาพร้อมแล้วกะสะเต๊มันเยอะต่อยอยัน อันไข่เหรอไข่มะส้มนี่ฮาก์ะพลังไปเบิร์นคนไปต่อยอันไข่อันมะส้มได้บ่ยังไม่แย่ซัก

ได้บ่เยบิไิู่งนั่นแล่วมันมีแต่น้นทั้งหมดถ้าหางเดียวดิบ่เอ้ยใช่ร้งเห็นได้เอาสว้าเสิร์อยู่ใครโคบ่ นีเาบังกันลงมันหางน่ะเลาบังเนาะหน่อยนี่เราห่างนี่เราอีเอ้ยไปนะเราจะผ้าพนื้อนักกันแล้วลงมัห่าง นี่บอดี้มี่บอดี้เนาะไข่มหมนะเอากระมาแย่ห่างใหม่นะทุกคนห่างมึงแค่นี้เนาะมันมันมีสองห่างเนาะแต่ห่างนึงเขาแย่ไม่ได้ซัมเสิ็ล้วมาแย่ห่างไม่เสร็จแล้วห่างก็ลี้ลับอะไร หม้อไข่โคตลอดเดาะกับไข่เขาเป็นหม้อไข่โค่เนหาเอกบ่เอหมุนเมื่อข้างกนมาไปหางอื่นนะสี่เหล่ยห่างเลยล่ะ อืม มันอยู่ในเชืระเจ้าัน ปลาดำล้อนเออเออเออฮันอือไข่ครูปลาบปลาบน่าทางหลังมึงนะกา้โอ้ัปฮันแล้วแล้วเอาเงินนั่นแย่เอาหมยทิ้มลงมันเฮดอลยไหน อ่านอ่านไปมุ่นแง่ว่ายว่ายอเออแล้วกูไปอันนั้นเอาเอาน้ำมาแง่เอาอ่างห่างห่างลงมาเนะค้างนี่เออโยมปีทิมลงนะลงมันเท่าพอดีเืลงเลย อยูฮหันก็มีเมื่อเจอสามที่หั่นกูโอ้ยโอยมันครบนะครบแล้วก็เงียวเซ่อแซบเนาะหังาะมันหากะเฮ็ดก็มีขึ้นไปอาลงมาล่ะน่ะ เอาไม้ตุ้ยลงมาก็ได้เลยนะอืมวัดอันนี้เอาก่อนฮะเอาไม้อื่นน่ะตุ้ยลงมาเอาไม้อื่นน่ะตุ้ยลงมานะไม้ตัวนี้ตุ้ยห่างมันลงมาบบบนี้เฮะมามานะจังมาพี่เลยมาดอกข้าวดอกขาวอืมดอกขาวดอกไข่ลาวนั่นนะกุ๊กกุ๊กเสร็จหนอหนอจับมาแล้วก็สะเล่าฉลดน นี่บันไดไข่มันเลยห่ามันเลยโอ้โหโอ้ฮาวมอนสอดนะเอาไมมาช่ยดิฮันกลัะกูไข่โคเลสเตเอ้ยนี่อีในห่างมันนะในห่างมันนะคะไข่มยน่นะ เห็นไข่โฮเมดเดียวจังแล้ <c oughs> โอ้ยโอ้ยพระชมนี่ค่ะโกโกโกโอ้ยใช่ ไข่โคอะไรไข่โคล่ะมาเต้ยว่ามันเบาว่ามีไข่ด้วยกล้งนี้ยังเลยอีสองห้างอีสองห้างเลยเนาะอือต้นนั้นอะไรตึ๊มตึ๊มเอาค่ะเมื่ออันหาใหดกินนะใหดกินกันยุนีไม่ไดเมื่อเฮือนนะใหดกินแล้วกะข้าวกินน้ำแล้วหอกำลังคนเป็นต้นคือข้าวแกงอ็หน้าชเต้ให้มันซมนะ ซุบบเซบมาจะซุปนะแกงเอาแกงเชอบค่ะสูตรน้ำปลาว้อ้ามครบเากลับมากิ่วนํามันนี้ปลาทอดเสร็จแล้วนะมากิ่วเอาแม่มันอ่อก็หน่อไ่อืม เลอะอันน okay. okay. ี good morning, good morning, good morning. Good morning, uh ้อ huh. really? ่ะโอ้โหป่ะเอาเกยเอาเกยโยกย้ายก่อนโยมย้ายโยมย้ายก่อนเอาย้ายย้ายก่อนกิวหน้ามันนี่โอ้นี่ไข่ขาวๆมันก็มีไข่เป็นแบบไม่ได้แดกโรดโรดลายของแมวมันนั่นอืม อืื่นสืเดนน้นไงเป็นตามเสื้อมาขา่มามนยเป็นแบิ้ตามเสื้อมาขามแล้วเดวยแล้วก็ไปตามเสื้ออันมาอันมาละมุด แมนแมน้นมันอวดเนาะแมน้ำดมันใ่แม่พี่เลยเหรอแม่หมดเนยนะแม่ใหญ่มันแม่โค้นะครับแมเตี้ยวม่โค้งแม่เตี้ยวโอ้หโก ไข่ขาวๆมันงามเลยงามไงแม่มันตีนี่ยกออกแม่มันเบิ่งนี่นะใ่รเห็นมอสอมากอะได้ท่นนี้นึงนี่น่อยนึงจะหังว่ะอันเท่าอันนี้นะ สองห้างหน่สองห้างมันเยอมัอนขบมันมีมีหีางหนึ่งลาไปหาเอ็ดกินนะแกงนะมันไปไปแกงไข่มะส้มนีางม้าผ้าแวนะเตำอะ้ล่ะตำแจ้วป่างวกีไเอาา้าพ้าจุบเจอจุพักก่อนนะโอ้ปาล้างอีหน้าล้างเท้ะเชิด นาน่าใครไม่แกงใครไม่ชมาก็ผ่าแตงโมกินนะนี่พ่อจะผ่าอนี้ดูมองเฮ้ยอีลาอ่าจาไปอาจจะที่สองตัวที่สองเอ็ดิมแรกแรบอตัวที่สี่กัแก้มแรบๆรามอ่ะสี่เอกเอาขนนมได้กิน เดนดมุนไหมวันดมุนในี่หั่มหัานหั่นอีลาแหงกับเบ็กยานนะนะที่าคะจกินไมีมอมีเป็นะไินรเข้ากับอันค้างมอแกงมันแกงไข่สม นี่แกงไข่มาส้มฮะคกะเอาฟะหม้อมาเกิดอกันป้าผุดละป่ง นอมาดิแม่เด็กฉลาดอยู่นี่เลยส้มสดแกงแมลชมเจอแล้วไปได้กินเด้สเต๊กแกงไข่หัวชมแกงแม่มสชมแกงแม่มัชมตักชุบตักแกงข้นมันเข้ามาดิแกงต้องเชื่อน้ำหลไหลบ่งกันเดียวซ้ำเซตเน็บขี้เลเว้นหนังจับก่อนมีกระแสนี่เราใช้บ่ง แกงทิมวงกับแกงวเนียวยันจูดดีจำกินเพราะราะามันบกมันดิมบงผัดกาเดีซัมข้าวนั่มันหวานเบาเดียกินละกกระโดนกินจักรลบละขายวนโักรลบหน้าอันนี้ก็เต็มนี่ก็บเมาพี่ลูกมั่งค่ะหูบวกกันเล้เออหนาน งินเด็ดเอะแล้วกะตะบุกแลห่ากับมเรมกินกินนี่บอเข้ามามาแก่บแกอบแกต๊บกตกบอกอ้นอ้นมก nah, เป็นต้นใช่เมทาวเมตาวาจางมื้อละพัน จมออเจ็ดอ mm. uh, uh ืม huh. ม uh ือ huh. ก like mm. uh ับเจ็ดพันอือหอ่า้อือตอนแรกอจ่าง่ไหมจางเนนแเนะีเม็ไรจะเก็บ

อืมเหอะอื้มอืมส้มนะ้ม้มยหคะสมคือเก้าวเไเหมือนนานจุมเกลียวว่าจะคือจ้างส้มแล้วข้ากะขึนข้ากินน้ำแล้วขฮาก็ะชีได้ไปคิดเพลงตท่นี้นะข้อมขอบใจที่ตามนะครับสมคิดหน้าพอเดย